คลิป Reels นะคะเป็นคลิปวิดีโอสั้นนะคะ ความยาวสูงสุดที่เขาให้เราทำได้เนี่ยอยู่ที่ 1 นาทีครึ่งนะคะ ทีนี้เทคนิคของการทำ Reels เนี่ยจะเป็นการทำคลิปที่เปิดมาแล้วเนี่ยมันจะต้อง hook นะคะ hook ด้วยการเคลื่อนไหวต่างๆนะคะ hook ด้วยการจังหวะที่เข้าเพลงเขาเรียกว่าตัดแล้วมันลงจังหวะนะคะ มีคลิปต้องไม่นิ่งนะคะ มีการซูมเข้าซูมออก pan ไปทางซ้าย pan ไปทางขวาถ่ายจากบนลงล่างถ่ายจากล่างขึ้นบนอะไรอย่างเงี้ยวันนี้พี่ปูจะมาสอนเทคนิคการทำ Reels แบบง่ายมากๆ คือการใช้ template นั่นเองนะคะ template เนี่ยส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยในทุกเพลงเนี่ยจะมีคลิปนะคะที่ creator บางท่านเนี่ยเขาจะใช้ template นะคะวิธีการก็คือว่าพอเราไปเลือกเพลงนะคะหรือชอบเพลงไหนเราลองกดเข้าไปที่คนที่ใช้เพลงนั้นดูนะคะว่าเขามีการใช้ template อยู่หรือเปล่า แล้วเราก็ลองกดดูว่าเขาใช้ template นั้นอะมันมีปริมาณนะคะความสั้นความยาวเหมาะสมกับคลิปของเราไหมนะคะให้เราลองเลือกดูก่อนว่าเราอยากจะได้ template แบบไหนสไตล์ไหนนะคะซึ่งมีเยอะแยะมากมายนะคะ